ก็สุดท้ายครับผมคิดว่า อย่างที่พี่โอบบอกคือคนที่ร่วมเดินทางคนที่อยู่ด้วยกันมา กับผมมาโดยตลอดตั้งแต่เริ่มโปรเจกต์หรือว่าก่อนหน้านั้นหรือว่าอะไรต่างๆก็คือ ก็คือพีพี ผมรู้สึกว่า ผมอยากจะขอบคุณเขามากในในหลายๆเรื่องที่ เราเดินทางผ่านด้วยกันมาใน ในการทำ BKPP Project หรือว่าจะเป็นแปลรักฉันด้วยใจเธอหรือว่าก่อนหน้านั้นที่เขาก็เป็น เป็นคนที่ สำคัญมากๆในชีวิตผม คนหนึ่งมาโดยตลอดผมรู้สึกว่าเขาสอนเขาให้ประสบการณ์เขาสู้มาด้วยกันเขา เขามีความหมายมากสำหรับผมในในสำหรับชีวิตผมผมรู้สึกว่า ถ้าผมไม่มีเขาผมก็จะไม่ตัวเป็นตัวเองใน ที่เป็นทุกวันนี้ จริงๆผมใจหายมากๆที่จริงๆวันนี้เป็น วันสุดท้ายของ BKPP Project แล้วก็ แล้วก็วันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายที่เราเราจะทำงาน under บี พี BKPP Project ด้วยกันผม เพราะว่าที่ผ่านมาตั้งแต่ผมเริ่มเดินทางมาหรือว่าใช้ชีวิตมาผม ผมมีเขามาอยู่อยู่กับผมตลอดเลยเงี้ยเรา เราผ่านอะไรด้วยกันมาแล้วเราก็ สู้มาด้วยกันตลอดอะไรเงี้ย คือผมไม่รู้ว่าหมายถึงว่าจบจาก โปรเจกต์นี้แล้วเราจะมีโอกาสได้มาทำอะไรใหญ่ๆแบบนี้ ร่วมกันอีกไหมเราอาจจะเจอกันแบบในที่ต่างๆเราอาจจะต้องแยกทางกันไปทำ อะไรคนเดียวบ้างอะไรเงี้ยผมก็ ก็รู้สึกว่าผม ดีใจมากๆที่ผม ได้มี เขาอยู่ในชีวิตผมมาตลอดแล้วก็ อีกต่อไปแล้วผมสัญญาว่า ผมจะ อยู่ดูแลอยู่ดูความสำเร็จของเขา ไปตลอดแล้วก็ผมก็จะช่วยเขาทุกเรื่องที่ผม ทำได้ตลอดเหมือนกัน ก็ ขอบคุณพีพีมากๆครับ
ก็ที่จริงสำหรับพี่พี่ก็รู้สึกว่า เราสองคนก็รู้จักกันมานานมากเนาะแล้วก็ อะไรหลายๆอย่างเราก็ ผ่านมาด้วยกันเยอะมากๆแล้วก็ สำหรับพี่มัน มันมันมีความหมายใน ทุกๆวินาทีที่อยู่ด้วยกันเลยแล้วก็ เขาเคยให้สัญญากับพี่ว่า ไม่ว่าแบบ อะไรจะเกิดขึ้นหรือ มีอะไรเปลี่ยนไปก็ตามแต่ว่าเขาจะ คอย support พี่เขาจะ ให้กำลังใจพี่เขาจะ เป็นแรงผลักดันให้พี่ไปเสมอก็ขอบคุณที่ทุกวันนี้ยัง ทำตามสัญญานั้นอยู่แล้วก็ อยากบอกว่า ดีใจมากๆที่ ที่เราได้มาเจอกันที่ ที่เราได้มาอยู่ตรงนี้ด้วยกันก็ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณบิวกิ้นด้วยครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับผม ก็ อยากจะขอบคุณทุกคนที่มางานนี้ทุกๆคนเลยอยากขอบคุณที่ support พวกเราสองคนจริงๆคือ พี่รู้สึกว่า ถ้าพี่ไม่มีพี่ๆทุกคนตรงนี้พี่ไม่มีกำลังใจเหล่านี้พี่ไม่มีคนที่คอย support พี่ขนาดนี้ พี่ก็จะไม่เป็นพี่ในทุกวันนี้ แล้วก็พี่จะไม่เป็นพี่ที่มีความสุขแบบนี้ขอบคุณทุกคนจริงๆครับ
ครับ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกคนที่มาอยู่ด้วยกันที่นี่ตรงนี้อยู่ด้วยกัน ที่ในไลฟ์แล้วก็ขอขอบคุณแฟนๆแปลรักทุกคนที่ที่สนับสนุนแฟนๆบิวกิ้นพีพีทุกๆคนที่ อยู่ด้วยกันมาตลอดขอบคุณทีมงานแปลรักฉันด้วยใจเธอขอบคุณทุกๆฝ่ายขอบคุณ ทุกๆอย่างที่ทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้นแล้วเราได้มาเจอกันนะครับ ก็ คงต้องถึงเวลาบอกลา BKPP Project แล้วก็ แปลรักฉันด้วยใจเธอนะครับขอขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนแล้วก็ ร่วมเดินทางมาด้วยกันตลอด วันนี้ขอให้ทุกคน กลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ